สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงคลินิกหมากล้อมนะครับผมก็เป็นช่วงที่ ให้หลายคนเข้ามาปรึกษาในสิ่งที่ตัวเองสงสัยนะครับผมสงสัยได้คือ เนี่ย มีแชทเด้งขึ้นมานะครับผมแล้วก็ เนี่ยเพิ่งตื่นเลยนะแล้วก็เลยรีบทำให้เลยนะครับผม <laughs> เขาบอกว่าพี่ต้องด่วนเลยเพราะว่าจะมีแข่งอะไรอยู่นี่นะอะไรนะครับผมอาจจะแข่งภายในหรือเปล่าหรืออะไรของเขาแล้วแต่นะครับแต่ว่า โอเคถ้า ถ้าเพื่อนๆต้องการที่แบบเร่งด่วนงี้ผมก็ทำให้ได้นะครับผมโอเคก็มันไม่ทำให้ผมเดือดร้อนก็ผมก็สามารถยินดีที่ทำให้นะครับ อ่าเขาสงสัยว่า นะครับผมการเล่นเม็ดที่แตะเม็ดเนี้ยนะครับผมเล่นขึ้นมานะครับผม แล้วเราจะทำยังไงต่อกับบริเวณท่านี้ต่อมีหมากต่อเนื่องยังไงนะครับผมของสำหรับสีขาวนะครับผมซึ่ง รูปนี้นะครับผมเขาบอกว่า คนที่ถามผมนะฮะเขาบอกว่าเขาเล่นเม็ดเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บ เขาเล่นเม็ดนี้ไอ้ไม่ใช่ เดี๋ยวขอ ตรงนี้ก่อนจึ๊บ อ่าเนี่ยเขาเล่นเม็ดนี้นะครับผม ถูกหรือเปล่านะครับผมจริงๆคือหลายคนในผู้เล่นที่โลคิวนะแม้กระทั่งเด็กที่ผมสอนเองนะครับผม นักเรียนที่ผมสอนเองในระดับโลคิวนะครับไฮคิวผมก็เคยเจอนะในไฮคิวที่คอร์สไฮคิวที่ผม ที่ผมสอนนะครับผมก็เคยเจอนะของเด็กที่เล่นในออนไลน์นะ ก็เคยเจอที่จะเล่นเม็ดนี้นะครับจริงๆถามว่า เม็ดนี้ดีไหมนะครับผมเม็ดนี้เป็นเม็ดที่ผิดเลยนะครับผมเป็นเม็ดที่ทำให้ สีขาวเนี่ยไม่สามารถทำอะไรต่อจากตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าดำค่อนข้างจะแข็งแรงนะครับ แล้วถ้าเม็ดนี้แล้วเราเชื่อมล่ะ โอเคเม็ดนี้เชื่อมดีกว่าเม็ดอัตลิแน่นอนนะครับผมเม็ดอัตลิแน่นอนเพราะว่า เม็ดตรงนี้เชื่อมเราสามารถจะเล่นต่ออะไรจากตรงบริเวณนี้ต่อได้อาจจะเล่นเบียดนะครับผมอาอาจจะเล่นเบียดอาจจะเล่น หนีบอย่างนี้ก็ได้นะครับผม ก็คือมันมีหมากที่จะเล่นต่อได้นะครับเพราะงั้นถ้าเบียดตรงนี้ไม่ดีแต่เม็ดที่ดีที่สุดนะครับผมของการเล่นรูปนี้นะ คือขาวเข้าสามสามตรงนี้นะครับผมบอกเอ้าเข้าสามสามได้หรอมีสีดำตรงนี้ได้นะครับ เรามาดูแต่ละแบบกันนะครับเพราะว่าเฮ้ยมันเข้าได้จริงหรอนะครับผม แบบที่หนึ่งคือแบบง่ายที่สุดนะครับผมก็คือเล่นนี้นะครับ ถ้าเล่นตำแหน่งนี้ออกมาเราก็สามารถเล่นตรงนี้ได้นะครับดำ มีทั้งเลือกสองแบบก็คือจุดนี้นะครับผมกับจุดนี้นะครับผมเรามาดูจุดหนึ่งกันจุดนี้ปั๊บขึ้นมาปุ๊บเท่ากับว่าสีขาวได้แลกตำแหน่งไปนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นี่ นะครับผมแลกตำแหน่งนี้กับสีดำโอนะครับ พอแลกกันแล้วนะครับผม ในอนาคตเนี่ยไอหมากขาวสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะมีพิษสงในอนาคตได้นะครับ ซึ่งมันสามารถที่จะต่อลงตำแหน่งนี้ได้นะครับผมแต่ว่าถ้าต่อลงในตอนนี้คือยังไม่ดีนะครับยังไม่ดีเลยนะครับอาจจะ มีรอโอกาสให้สี ขาวเล่นเม็ดนี้นะครับผมได้เล่นเม็ดนี้นะครับและดำเล่นที่อื่นเห็นไหมสามารถต่อลงได้แล้วนะครับผม แต่ถ้าว่าถามว่าต่อลงเลยเป็นไงมันก็จะสามารถโดนอัตลิกก่อนได้นะครับ แล้วก็ต่อออกแบบนี้นะครับผม เล่นนี่นะครับผมอ่าอัตลิที่มาแล้วปิดมินิเห็นไหมครับว่าสี ขาวจะตายก่อนนะครับผม ซึ่งจังหวะนี้มันจะต้องรอโอกาสดีๆนะครับผมโอกาสดีๆว่าเฮ้ยขาวจะเล่นตำแหน่งไหนขาวจะเล่นตรงนี้ยังไงแต่ว่าดำถ้าดำได้เล่นก็ถือว่าใหญ่เช่นกันนะครับผมเล่นตำแหน่งนี้ อ่าตำแหน่งนี้นะครับผมแต่ว่าในลักษณะเนี้ย ปกติแล้วสีขาวจะทิ้งมือก็ต่อเมื่อบริเวณนี้ขาวยังไม่รอดนะครับผม ก็คือปล่อยให้ดำได้โจมตีนะครับอ่า ปล่อยดำได้โจมตีก้อนนี้แล้วขาวจะมีเม็ดหนึ่งคือเล่นเม็ดนี้นะครับสร้างรอดนะครับสร้างรอดสีดำจะเล่นเม็ดนี้นะครับดำจะเบียดประมาณนี้นะครับผม ก็คือมันสามารถสร้างเชฟรอดได้นะครับแต่ว่าถ้าตรงนี้แข็งแรง เมื่อไหร่นะครับผมขาวสามารถก็ขาวขาวก็จะเล่นเม็ดนี้ไปเลยนะครับก็คือขาวไม่อยากใช้ตรงนี้แล้วนะครับผม ก็อาจจะเล่นแล้วในอนาคตก็ยังมี end game ต่อตรงนี้ได้ด้วยนะ โดยการเล่นอ๋อไม่ใช่นะครับ ผมอาจจะแบบ เสียงแบบเหนื่อยๆเหนื่อยๆหน่อยนะฮะเพราะว่าเพิ่งตื่น <laughs> อ่าเห็นไหมเพราะว่าจะมีแบบ end game ตรงนี้ต่อได้นะครับผม โอเค อืม งั้นถ้าสมมติว่าตัวนี้สีขาวมีความแข็งแรงแล้วนะครับผม ดำก็จะเลือกเล่นตำแหน่งนี้นะครับอ้าวบอกนี้โดนตัด ได้นี่หนีออกมา สีขาวดีเหรอ ถ้า ขาถ้าดำเล่นเม็ดนี้ก็ถือว่าผิดทันทีนะครับผม ดำสามารถเล่นตำแหน่งนี้นะครับถ้าขาวต่อออกล่ะ ดำก็จะเชื่อมนะครับเห็นไหมว่าจะมีจุด เอ บี เลยครับ ถ้าขาวเล่นนี่ดำก็จะกินนะครับผม ถ้าขาวเชื่อมเราก็จะเล่นเป็นนี้นะครับเป็นจุด เอ บี เลยนะครับ เพราะงั้นถ้าเล่นเม็ดนี้เป็นไงขาวก็จะไปต้องกินใช่ไหมครับแล้วเราเราดำก็จะเล่นเม็ดนี้เห็นไหมครับว่า สีขาวแข็งแรงแข็งแรงเพิ่มไม่เป็นไรแต่ว่าลดแต้มสีดำไปได้นิดหน่อยนะครับผมส่วนดำก็สามารถสร้าง รูปร่างที่แข็งแรงได้นะครับผมจะดีกว่ารูปเนี้ยนะครับผมถ้าขาวแข็งแรงแล้วอ่ะจะดีกว่ารูปนี้แน่นอนนะครับ เห็นไหมเพราะว่าโดนอย่างนี้เห็นไหมครับเห็นไหมดีกว่าแน่นอนนะครับ อ่าโอเค ทีนี้เม็ดนี้ดำมีการตอบรับแค่เม็ดเดียวเหรอนะครับผมไม่ใช่นะครับผมเรามาดูเม็ดหนึ่งคือเม็ดนี้นะครับผม เม็ดนี้ออกมาหนึ่งคือปัญหาคือเราต้องดู ladder ด้วยนะครับผมปุ๊บออกมาถ้าเป็น ladder เราสามารถตัดได้นะครับผมตัดได้ แต่ถ้าเป็น ladder ของดำอย่างนี้เราตัดเราไม่โอเคแน่นอนนะครับผมเพราะว่าเป็น ladder ดำนะ โอเคทีนี้ ถ้าเป็น ladder ของสีดำล่ะ ขาวจะทำยังไงดีนะครับผมขาวก็มีทางเลือกคือเล่นนี้ปุ๊บเราต่อออกนะครับผมประมาณนี้นะ อ่าต่อออกมาดำทำไงเพื่อนๆลองคิดดูว่าปกติเพื่อนๆจะเล่นเม็ดไหนก่อนนะฮะ ผมจะลองให้ดูอีกแบบแรกก่อนนะครับแบบนี้ที่เจอพบเจอกันบ่อยนะ ขาวจะรอดยังไงล่ะนะครับผมขาวจะรอดยังไงเพื่อนๆน่าจะเคยเจอแหละไอ้รูปลักษณะนี้นะครับผม ขาวอาจจะต้องเล่นเบียดก่อนนะครับผมแล้วเม็ดเนี้ยเป็นหลายๆคนที่ชอบเล่นผิดกันนะครับผมไปเข้าเล่นผิดกันก็คือปักเสือกัน นะครับ ถ้าปักเสือเนี่ยมันจะมีอยู่ในโจทย์อยู่แล้วนะครับผมว่าเฮ้ย สามเม็ดปักเสือตายนะครับผม แล้วมันจะตายยังไงอ่ะ นะครับผมขอให้เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำโจทย์นะครับให้ลอง stop ดูก่อนนะครับแล้วก็ลองทำโจทย์ดูว่าเฮ้ยโจทย์คือค่าขาวก้อนนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆตอบได้นะครับผมเพื่อนๆตอบได้จะเป็นอะไรที่ เวลาเจอเกมจริงเพื่อนๆจะสามารถทำได้แต่ถ้าดูอ่ะนะครับผม มันก็จะได้แค่แบบคุ้นๆนะครับเวลาเจอเกมจริงนะครับแต่ว่าเราจะนึกภาพไม่ค่อยออกนะครับ โอเคขอให้เพื่อนๆ stop นะครับผมแล้วลองทำโจทย์ตรงนี้ดูนะครับ ถ้าเพื่อน stop เสร็จแล้วนะครับผมทำเสร็จแล้วนะครับผมเรามาดูเฉลยกันนะครับ ดำสามารถเล่นเบียดตำแหน่งนี้นะครับผม ปุ๊บแล้วก็ตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วขาวทำไงค่าขาวกินนะครับผมดำเล่นบินดีนะครับผม แล้วตรงนี้ปุ๊บ อ่าแบบหนึ่งนะฮะขาวเล่นตำแหน่งนี้ดำก็จะต่อออกนะครับผม ขาวเล่นนี่เราเล่นนี่นะครับผมก็คือเห็นไหมครับว่าขาวตายแล้วขาวเล่นนี่ไม่ได้ขาวเชื่อมโดนกินนะครับ ขาวได้อย่างเดียวคือกินเม็ดนี้นะครับผมกินเม็ดนี้ก็ ดำก็จะกินเม็ดนี้ก็คือเป็นไงครับขาวตายแล้วนะครับแต่ว่ารูปนี้สามารถเล่นเป็นโค้ดได้นะครับผม อ่าเดี๋ยวดูอีกแบบนึงก่อนนะครับขาวขาวเชื่อมเลยปักเสือเลยนะครับผม ดำก็จะต่อลงนะครับนี้ขาวไม่สามารถเล่นนี้ได้แล้วถูกไหมฮะ เขาเล่นนี่โดนดำเล่นนี่นะครับผมเชื่อมก็คือเข้าเป็นเหลือห้องเดียวนะครับ แต่ถ้าเล่นเป็นนี้ปุ๊บออกมาขาวก็ดำก็จะเล่นตำแหน่งนี้นะครับผมขาวก็จะเหลือห้องเดียวเหมือนกันนะครับ แต่รูปนี้สามารถเป็นโค้ดได้นะครับผมโดยการเล่นเป็นนี้ก่อนนะครับผมดำรับแล้วก็เล่นเป็นนี้นะครับ เล่นนี่แล้วเล่นนี่นะครับผมเล่นนี่เห็นไหมเป็นโค้ดแล้วนะครับ แต่แต่รูปเนี่ยมันจะทำให้สีดำเนี่ยถึงต่อให้เป็นโค้ดแต่ว่าดำรูปร่างลักษณะค่อนข้างจะดีกว่านะครับผม เพราะงั้นมาดูอีกจุดหนึ่งที่ ขาวสามารถรอดได้นะครับผม อ่ารูปนี้ขาวตายใช่ไหมครับถ้าขาวจะรอดล่ะทำยังไงนะครับผมอ่าเพื่อนลองคิดดูนะครับว่าเบ็ดแบบนี้ปุ๊บดำเล่นนี่ขาวจะรอดทำยังไงดีนะครับผม อันนี้จะใบ้ให้นะครับผมเป็น รอดโดยโค้นะครับแต่รอดโดยโค้จะดีกว่ารูปร่างตะกี้นะครับผม ดีกว่ารูปร่างตะกี้ นี่รูปร่างตะกี้สีดำได้ปักเสือด้วยนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็เชฟก็บันไดเป็นของดำอยู่แล้วเนาะ เชฟมันก็โอเคเชฟโอเคกว่าแต่รูปตะเกียมันจะเป็นโค้งเหมือนกันแต่ว่าเชฟของสีดำไม่โอเคเท่าไหร่นะครับผม อย่างน้อยก็ไม่โอเคกว่ารูปนี้นะครับ อ่าเพื่อนๆ stop แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เฮ้ย แล้วนะครับผมก็ ทำเสร็จแล้วนะครับผมมาดูเฉลยกันนะครับผม อันนี้รูปนี้น่าจะเจอเคยเจอกันบ่อยเลยนะครับก็คือการต่อลงนะครับ ต่อลงดำเบียดนะครับผมปุ๊บแล้วก็ปิดตำแหน่งนี้นะครับผม แล้วขาวเล่นเม็ดนี้นะครับผมดำเล่นนี่ปุ๊บเห็นไหมครับเป็นโค้ดเรียบร้อยแล้วนะครับเห็นไหมเป็นโค้ดเป็นรูปร่างที่สีดำก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะครับรูปตะกี้สีดำเป็นปากเสือนะครับผม ในหมากล้อมต่อให้ตรงเนี้ยมันจะเป็นโค้งเหมือนกันแต่ว่าถ้าสีดำมันแข็งแรงกว่านะครับก็ถือว่าเราก็เดินไม่โอเคนะครับเดินไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ไม้นี้เราสามารถเป็นโค้งได้นะครับแต่รูปนี้ถ้าสีดำไม่อยากให้เป็นโค้งนะครับผมดำอาจจะเลือกเบียดก่อนนะครับถ้าดำเลือกเบียดเป็นไงเชื่อม ขาวก็สามารถเล่นเบียดตรงนี้ได้นะครับผม ดำก็สามารถเล่นตรงนี้ขึ้นมาสมมติว่า อ่าดำต้องรับเห็นไหมครับว่าขาวก็รอดแล้วนะครับผมแต่ถ้าดำมาตะลิก่อนเชื่อมปุ๊บออกมา ก็จะกินนะครับแต่บอกเอ้าทำไมนี่ไม่ต่อออกล่ะต่อก็จะโดน รับประทานทันทีนะครับเป็นนี้นะครับผม เพราะฉะนั้น รูปนี้นะครับผม สีขาวก็รอดเช่นกันนะครับเพราะงั้น ขาวบอกว่าดำบอกว่าเอ้างั้นฉันก็เบียดตำแหน่งนี้ก่อนอุ้ยไม่ใช่นะฮะ เบียดไปนี้ก่อนนะครับผม ขาวรับนะครับแล้วค่อยเป็นนี้ไง ทีนี้ได้ขาวกินนะครับผม เห็นไหมครับว่าสีขาวตายทันทีนะครับผมแต่ บังเอิญว่า ขาวสามารถมีเม็ด หนึ่งได้นะครับขอให้เพื่อนๆลองทำโจทย์ดูว่าขาวจะรอดยังไงนะครับผมกับรูปร่างลักษณะนี้นะครับขอลองสต็อปไปดูก่อนนะครับ อ่าถ้าเพื่อนๆ stop แล้วนะครับผมแล้วก็ทำเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูเฉลยกันดีกว่านะครับผมโอเค ขาวสามารถรอดได้โดยการเบียดมินินะครับผมเชื่อมอ่าแล้วเล่นตำแหน่งนี้นะครับผม เล่นตำแหน่งนี้ ดำบอกอ้าวอย่างนี้ดำโดนสกัดจุดสิขาวโดนสกัดจุดสิ ถ้าโดนสกัดจุดขาวสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับผมเบียดเชื่อมนะครับดำเชื่อม เห็นไหมเชื่อมได้แล้วนะครับผม อ่าบอกอ้าวนี้มันโดนตัดเหรอตัดเราก็จะตัดสวนนะครับปุ๊บเห็นไหมครับตายแล้วนะครับผม อ่าเห็นไหมครับว่ามันสามารถที่จะ รอดได้นะครับผมรอดได้นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูอีกลักษณะหนึ่งกันนะครับผม อีกการตอบรับหนึ่งของสีดำขาวก็คือไอ้ดำตรงนี้นะครับ นี้เราน่าจะเคยเจอกันบ่อยเหมือนกันนะครับผม รูปนี้ ถ้าอันนี้ที่เราบอกไปแล้วเนอะเป็น ladder ดำนะครับผมขาวสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับผม อ่ารูปนี้ออกมาสีขาวจะค่อนข้างเล่นผิดนะครับ ดำค่อนข้างเล่นจะผิดนะครับดำอาจจะต้องเล่นไม่นี้นะครับผม <coughs> โอ้ย <laughs> ต้องขออภัยนะเมื่อคืนฝนตกด้วยนะน่าจะ เริ่มจะไม่ค่อยดี อ่ะขาวเชื่อมนะครับผมขาวชอยออกมาดำเล่นนี่นะครับ แล้วก็ลอดแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่านี้เราสามารถลอดได้แล้วนะครับ แต่ว่าสมมติตรงนี้ออกมาถ้าขาวบอกว่าขาวอยากได้พื้นที่บนดินนี้มากกว่านะครับผม เขาอาจจะเลือกถอยไปนี้ ดำก็จะเลือกกินเล่นแบบนี้นะครับ กินเห็นไหมครับว่ารูปนี้สีขาวต้องการด้านนี้มากกว่านะครับแล้วก็ยอมให้พื้นที่สีดำไปนะครับผม แต่ถ้าตรงนี้สีขาวไม่ต้องการนะครับผมก็อาจจะเล่นแบบรูปนี้ก็ได้คือลอดไปเลยนะครับ อ่าไม่ใช่นะ ถอยตึ๊ก แบบนี้ไหมครับก็จะรอดแล้วนะครับ บอกเอ้า พี่ถ้าแบบนี้ต่อลงได้ไหมนะครับผม ต่อลงเนี่ยเป็นเม็ดที่เล่นไม่ดีสำหรับดำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าสีดำสามารถเล่นทิ่มขึ้นได้แล้วครับเราไปรอดอย่างนี้นะครับ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบนี้นะครับผมถ้าสีดำจะกินสีขาวนะครับก็ต้องเชื่อมถูกไหมครับ ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วขาวก็จะตัดตรงนี้ออกมาทันทีนะครับผม อ่ะดำถอยไม่ยอมไม่กิน ขาวก็จะเล่นแบบนี้นะครับผม ชึบอ่ะโอเคไม่ยอมไม่กินอีกปั๊บแล้วก็เล่นแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับว่าดำตายนะครับผมดำตายเรียบร้อยแล้ว นะครับผมเพราะอย่างนี้ออกมาเป็นยังไงล่ะ ดำอาจจะเป็นต้องเชื่อมนะครับผมเชื่อมออกมาขาวก็สามารถเบียด ซึ่งรูปนี้ออกมาปุ๊บเป็นไงครับ สีขาวลอดใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะขาวลอดใหญ่กว่าเดิมอย่างนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ โอเคในตรงนี้ไหนๆเพื่อนๆก็น่าจะพอรู้กันบ้างแล้วนะครับผมเป็นแบบพื้นฐานกันนะฮะ ที่หลายๆคนชอบมักจะเล่นผิดกันนะครับผม เพราะงั้น แต่ไหนก็มาตรงนี้แล้วเดี๋ยวแถมให้อีกสักรูปหนึ่งนะครับผมแถมอีกสักรูปหนึ่งก็คือ อ่าเม็ดนี้อ๋อไม่ใช่นะครับอย่ารับตรงนี้ก่อน อ่ารูปนี้นะครับผม จึ๊บจึ๊บจึ๊บอุ้ยไม่ใช่ อ่าดำ ตรงนี้ก่อนแล้วขาวเลือกกระทึก รูปนี้ ขาวสามารถเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับผมเพราะว่าหนึ่งคือขาวมีเม็ดนี้อยู่นะครับผม แต่ถ้าเล่นเม็ดนี้มาปุ๊บก็ควรไม่ไม่ควรอันตรินะครับผมทำไมถึงไม่ควรอันตริก็อย่างที่บอก เราทำอะไรหมากตัวนี้ต่อไม่ได้เลยนะครับผมทำอะไรหมากตัวนี้ต่อไม่ได้เลย หนึ่งคือขาวต้องการเล่นเลือกเซนเต้ด้วยเพราะว่า ถ้าขาวเลือกต่อลงเม็ดนี้ ดำอาจจะไม่รับแล้วก็ได้นะครับผม ขาวก็เลยต้องเลือกเซนเต้ไว้ก่อนนะครับเล่นเม็ดนี้ออกมาแล้วหมากต่อเนื่องจากเล่นตรงนี้ทำยังไงล่ะครับผม อัตลิผิดแน่นอนนะครับ เชื่อมเลยนะครับผมถ้าเชื่อมเลย แล้วถ้าดำทิ้งมือเอาบอกอย่างนี้ดำก็ทิ้งมือได้ดิ ถ้าดำทิ้งมือนะครับขาวจะมีเม็ดเล่นต่อตรงนี้ได้นะครับผม เอาดูเม็ดที่หนึ่งก่อนก็คือหนีบเลยนะครับ และดำบอกเอาต่อลงเราก็จะเล่นนี้นะครับผมปิดนี้ เล่นนี่นะครับผม ตึ๊บตึ๊บเป็นนี้เห็นไหมครับว่าตัวนี้เริ่มมีแผลตัดแล้วนะครับตรงนี้ถ้าดำจะกินล่ะ ตรงนี้มุบขาวตัดทันทีนะครับผม เห็นไหมครับว่าโดนตัดแล้วไอ้นี่ก็จะตายนี่ก็จะตายนะครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ ลูกนี้มาปั๊บเชื่อมเราต้องเชื่อมทีนี้พอเชื่อมปุ๊บขาวก็จะเข้าไปลอดได้ตำแหน่งนี้นะครับก็ลอดแล้วนะครับผม ซึ่งออกมาดำไม่โอเคนะครับถูกยึดพื้นที่ด้วยนะครับผม แล้วพื้นที่ข้างนอกก็ไม่ได้ดำก็ไม่ได้อีกอะโจมตีก็ไม่ได้ตรงนี้ค่อนข้างจะแข็งแรงมากๆนะครับ เพราะงั้นบอกเอางั้นก็เล่นแบบรูปตะกี้สิเล่นนี่ออกมาปั๊บเห็นไหมครับนี้ดำตัดไม่ได้อยู่แล้วนะฮะดำตัดปึ๊กขึ้นมาขาวดำขาวก็จะรอดเลยนะครับ อ่าทีนี้ออกมา ปุ๊บถ้าหนีบออกมาแล้วดำเล่นนี่เห็นไหมครับว่าเขาจะโดนตำแหน่งนี้นะครับ เห็นไหมครับเป็นโคลนะครับเป็นโค้ที่ใหญ่ด้วยนะ โค้ที่ทำให้ขาวก้อนเนี้ยแข็งแรงเลยนะครับถ้าดำบอกดำไม่มีโค้สู้แล้ว นะผมเล่นเป็นนี้ ขาวกินเห็นไหมครับว่าเชฟของขาว happy เลยนะครับ อ่าเพราะงั้นรูปนี้ สีดำจำเป็นจะต้อง เล่นนี้ก่อนนะครับผม ถ้าเล่นมินิออกมาหนีบเหมือนเดิมนะครับเป็นไง อย่างนี้ออกมาเห็นไหมครับว่า ขาวเล่นนี่โดน ตัดไม่ได้แล้วนะครับผมตัดไม่ได้แล้ว ดำถ้าตัดไม่ได้แล้วดำทำไงล่ะดำก็สามารถฆ่าสีขาวได้เลยนะครับ เล่นนี่ปุ๊บเบียดนี่ตึ๊บเห็นไหมครับแล้วก็ตัดตรงนี้ แต่ถ้าตัดตรงนี้ก่อนไม่ได้ไม่ได้นะครับผิดแน่นอนนะครับนี้อาจจะกลายเป็นโคนะครับผม กลายเป็นโค แต่ถ้า ดำเลือกแลกตำแหน่งนี้ก่อนนะครับผม แล้วตัดนี้บอกว่าเอาก็กลายเป็นโคเหรอไม่ใช่ครับนี้ต่อออกเลยนะครับเห็นไหมว่าขาวเล่นนี่ไม่ได้ขาวเล่นนี่โดนกินนะครับ ในเมื่อขาวเล่นนี่ได้ดำก็เล่นนี่ขาวก็เล่นนี้ไม่ได้อีกทีหนึ่งนะครับผมก็โดนกินเหมือนเดิมนะครับขาวก็จะตายนะครับผม เพราะฉะนั้นรูปนี้ออกมาสามารถเล่นได้เพราะงั้นถ้าสีดำเลือกที่จะเล่นเม็ดนี้นะครับผม เราก็ไม่มีเหตุผลจะเล่นหนีบแล้วถูกไหมฮะเพราะว่าหนีบออกมาเรา เราแย่เราไม่ตายเราตายนะครับ เพราะงั้นถ้าเล่นเม็ดนี้ออกมาขาวก็จะมีหมากต่อเนื่องได้อยู่ดีนะครับผมก็ไม่หนีบแล้วนะครับแต่ว่าเล่นเบียดตรงนี้ เบียดตำแหน่งนี้ ดำถอยนะครับผม แล้วก็จะบิดตรงนี้อีกทีหนึ่ง เห็นไหมครับว่าพื้นที่ของสีดำก็ถูกลดลงไปเยอะนะครับ บอกเอ้าแล้วถ้าไม่ถอยล่ะเล่นปิดนี้ไปสิไม่งั้นพื้นที่เราหายเยอะนะ ถ้าเล่นปิดนี้ออกมาขาวจะเล่นต่อเนื่องคือเล่นตัดเลยนะครับผม รูปนี้ โลคิวผมพบบ่อยมากเลยนะพบบ่อยจริงๆนะครับผม แล้วเพื่อนๆก็ชอบมักจะเชื่อมกันนะครับผมอย่างนี้ดำก็ได้กำไรนะครับ ดำค่อนข้างได้กำไรจากตรงนี้นะ เพราะว่า เอ่อ อ่าขอสัก เพราะว่าตรงนี้ออกมาของตรงนี้สีดำมันมีพื้นที่ที่ เขาเรียกได้เพิ่มขึ้นมานะครับได้เพิ่มขึ้นมานะครับ อ่าเพราะฉะนั้น รูปนี้นะครับผม เขาเชื่อมไม่ได้นะครับเขาเชื่อมมันนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นยังไง เขาตัดเลยนะครับผมอ่าบอกงี้ดำโดนกินสิดำโดนกินเขาจะตั้งขึ้นนะครับผมปิดตำแหน่งนี้นะครับผมเชื่อมเล่นนี้ อ่าไม่ใช่นะเล่นนี้นะครับ เล่นนี้เป็นไง ดำปิดตรงนี้ เห็นไหมครับรอดแล้วนะครับหรือว่า ดำจะเล่นเม็ดนี้อุ้ย นี่เขาก็ยังรอดอยู่ดีนะครับผม หรือเล่นเม็ดนี้เขาก็ยังรอดอยู่ดีนะครับผม เพราะงั้นแต่รูปนี้ออกมาดำก็สามารถจะเล่นโค้แต่โค้แบบเนี้ย นะครับผม อย่าไปเล่นโค้เลยเพราะว่ามันไม่ดีเลยนะครับผม เรามีแต่เสียเปรียบเพราะว่าหนึ่งคือ อ่ะสมมติว่าดำชนะโคนะครับผมอันนี้ ดำเล่นที่ นี่สมมติดำชนะโคนะครับผม แล้วสีดำได้กินมันก็เป็นพื้นที่ของดำอยู่ดีนะครับไม่ได้ แตกต่างอะไรขึ้นมาเลยนะครับผม แต่ถ้าขาวชนะโคล่ะ แบบนี้นะครับผม พื้นที่ของดำอุ้ย พื้นที่ของดำเนี่ยหายไปเป็นแถบๆเลยนะครับผมพื้นที่ของดำหายเป็นแถบๆแถมก้อนนี้ก็จะเป็นก้อนวิกด้วยอย่างเงี้ยโคอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับผมโอเคนะครับผมก็ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับไม่มากก็น้อยนะครับเดี๋ยวผมทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เลยนะครับผมสักประมาณบ่ายนะครับเพราะว่า น่าจะใช้เวลาในการอัปโหลดพอสมควรนะครับในการอัปโหลดพอสมควรนะ อ่ะเพราะฉะนั้น นะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับเพื่อกำลังเป็นกำลังใจของคนทำด้วยนะครับโอเคครั้งนี้ก็สวัสดีครับ